กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ เราอยู่ที่สวนป่าขาดงนะครับ บ้านของเราเองนะครับ ทั้งบ้านทั้งสวน อยู่ในที่เดียวกันนะครับ ก็เหมือนทุกวันนะครับ โอ้ ต้นนี้ต้นบักเอิกนะครับนี่ บักเอิก บักอึกนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ตำกับส้มตำนะครับ อร่อยครับ มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ วันนี้อากาศดีครับวันนี้ เหมือนรู้สึกเย็นๆ นะครับ เหมือนจะหนาว หรือเหมือนจะมีฝนประมาณนี้นะครับ อยู่ระหว่างปลายฝนต้นหนาวนะครับ ตรงนี้เป็นเผือกนะครับ บ้านผมเรียกเผือกจีนนะครับ เผือกจีนลูกใหญ่ๆ นะครับ นี่ลูกเขาเคยมาปลูกแล้วลูกเขาเกิด มีนิดเดียวนะครับ แต่ก็เกิดมาปีนี้เยอะเลยนี่ สงสัยพวกลูกเล็กๆ โยนลงมาแล้วก็เกิด ด้านหน้าของเรานี่ก็เป็นสวนป่า เราปลูกเมื่อปี 2562 และ 63 นะครับ ปลูก 2 ปีติดต่อกันนะครับ ดูพะยูงครับ เป็นไงครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พะยูงนะฮะ พวกมีแมลง หน้าแล้งก็จะมีแมลงเข้ามาเจาะนะครับ เจาะกิน เจาะกิน แต่เขาก็ไม่ตายนะครับ นี่ชะลูดเลยนะครับ สูงริ้วเลยนะครับ ต้นนี้สูงก็น่าจะประมาณสัก 7-8 เมตรนะครับ 7-8 เมตรได้นะครับ ไม้ 5 ปีนะครับ นี่ต้นนี้ก็ยิ่งฟอร์มสวยนะครับต้นนี้ ต้นด้านหน้าผมนี่ฟอร์มสวยเลย ตรงดิ่วเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เขาก็ให้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจน ไม่ว่าจะเป็นใบนะครับ ร่วงหล่นลงมาให้เราทำปุ๋ยนะครับ นี่ ประโยชน์ของเขา พอเขา ไอ้นี่เรื่องคุณค่าก็ให้อากาศดีนะครับ ให้โลกเย็นนะครับ คุณค่าของเขา เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สวนร่องนี้ช่วงฝนตกชุกๆ ก็จะมีน้ำขังนะครับ มีน้ำขัง แต่ก็ไม่ตายนะครับ ไม่ตายก็ยังอยู่ นี่ครับ ยัง เป็นเลนอยู่เลยนะครับ ใบไม้เขาร่วงลงมา เขาก็เน่าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต่อไปนะครับ สร้างดินให้ดีนะครับ และด้านข้างนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ เราทำคลองไส้ไก่ไว้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูคลองไส้ไก่ <coughs> คลองไส้ไก่นี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ เป็นรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับพื้นที่นะครับ น้ำแห้งแล้ว ฝนไม่ตกมาหลายวันน้ำแห้งแล้วครับ นี่ครับ ช่วงหน้าฝนน้ำก็จะเต็มนะครับ จะมีปลา มีกบนะครับ ได้มาอาศัยนะครับ นี่ ริมบ่อเราก็จะปลูกป่าลักษณะนี้นะครับ โอ้ ไม้แดงอย่างงามเลยนะครับ ไม้แดงอย่างงามเลยนะครับ นี่ เรามีป่าอย่างนี้นะครับ พวกสัตว์ป่าก็ได้มาอาศัยนะครับ มาอาศัยอยู่ เพราะในป่าเขามีอาหารนะ มีอาหาร ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือน เป็นแมลงต่างๆ เป็นพวกหนอน พวกมด พวกอะไรพวกนี้นะครับ ปลวกอะไรพวกนี้ เขาจะอยู่ในป่านะครับ เพราะในป่าเขามีอาหาร มีพวกปลวกก็จะมากินใบไม้ กินกิ่งไม้นะครับ กบก็จะมากินพวกปลวก พวกอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นห่วงโซ่ของอาหารนะครับ ก็จะ มนุษย์ก็อยู่ได้นะครับ อิงจากบรรพบุรุษของพวกเราก็อยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่าก็ เขาก็มีลูกเยอะแยะนะครับ ก็สามารถเลี้ยงลูกได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปหาเงินในเมืองใหญ่นะครับ เขาก็อยู่ในป่าลักษณะนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ คนเราทุกวันนี้ก็จะมองแต่ความ คิดว่าความรวยนะครับ ต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ นะครับ หาเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อมาซื้อความสบายนะครับ หาเงินได้เยอะเพื่อซื้อความสบาย แต่ความสุขจริงๆ น่ะ บางครั้งมันก็ไม่ใช่นะครับ สังเกตคนรวยๆ นะครับ <coughs> คนรวยๆ นี่ เขาก็มักจะมา อยากสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นะครับ อยากกินอาหารที่ปลอดภัยนะครับ เขาก็ย้อนกลับมา เหมือนการมาอยู่ในป่าอย่างนี้นะครับ มารับออกซิเจน มารับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสุขภาพไงครับ สุขภาพเขานะครับ สุขภาพเขา นี่เป็นไงครับ ใบไม้ครับ เนี่ย นี่ใบไม้เยอะแยะเลยนะครับ นี่ คนเราก็มัวไปแต่ห่วงแต่เรื่อง <coughs> ผมยกตัวอย่างนะครับ เหมือนกับอย่างสงครามอย่างนี้นะครับ สงครามอย่างเงี้ย คนเราก็จะมองว่า โอ้ สงครามเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 นี่จะเกิด เดี๋ยวจะเกิดนะครับ ก็เพราะว่าสงครามนี่มีความอันตรายนะครับ สงครามมีความอันตราย เสร็จแล้วคนก็จะกลัวตรงนั้นนะครับ กลัวตรงนั้นมาก <coughs> เพราะมันทำลายล้างนะครับ สงครามนี่ทำลายล้าง แต่ท่านคิดไหมว่า ผมว่านะ คนจะสูญพันธุ์ไม่ใช่เพราะสงครามนะครับ ผมคิดนะ ความคิดของผมไม่ได้สูญพันธุ์เพราะสงครามหรอก แต่เขาจะสูญพันธุ์เพราะนี่แหละครับ เพราะมลพิษนี่แหละครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ดินเสื่อมโทรมนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ได้นะครับ ปลูกอะไรก็ลำบาก น้ำเน่าเสียนะครับ น้ำเน่าเสีย จะเอาน้ำที่ไหนมาใช้มาดื่มนะครับ อากาศเป็นพิษนะครับ มลพิษเนี่ย อากาศร้อนขึ้น ปลูกอะไรก็ยากขึ้น โรคภัยก็เยอะขึ้นนะครับ นี่ ผมว่าโลกมันจะพังเพราะมลพิษนี่แหละครับ ดินเสื่อมโทรม น้ำเน่าเสีย อากาศเป็นพิษเนี่ยครับ ผมว่านะ โลกจะพังเพราะอย่างนี้นะ ผมคิดนะ ไม่ได้พังเพราะสงครามหรอก หลายท่าน เคยได้ยินหลายท่านบอก โลกจะแตก โลกจะแตกแล้ว <laughs> นี่แหละครับ ผมว่า โลกจะพังเพราะอย่างนี้นะครับ เพราะฝีมือมนุษย์นะครับ จะพังเพราะฝีมือของพวกเรานี่แหละครับ ก็ ผมว่ามันเป็นภัยเงียบนะ ค่อยๆ คืบคลานมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เป็นภัยเงียบ ดินเสื่อมโทรมนี่ก็เห็นๆ กันอยู่นะครับ เมื่อก่อนผู้เฒ่าผู้แก่ปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ปลูกอะไรก็ได้กินนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ปลูกพืช สมัยก่อนผมไปปลูกข้าวโพด ปลูกแตง ปลูกแตงโม ปลูกแตงกวา ปลูกแตงไทย ปลูกฟักทองพวกนี้นะครับ ก็จิ้ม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 ลงไปในดินเลยนะครับ จิ้มลงไปในดินเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยอย่างนั้นแหละครับ ถึงเวลาออกลูกก็ไปเก็บกิน ทุกวันนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะดินมันไม่เหมือนก่อน อากาศก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ ฝนฟ้าที่ตกก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ อากาศมลพิษหลายๆ อย่างนะครับ องค์ประกอบหลายๆ อย่างนะครับ เขาไม่เอื้อต่อการปลูกพืชไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยสังเกตได้ง่าย ๆ นะครับ นี่คือความเสียสมดุลของโลกนะครับ ผมว่าเป็นภัยเงียบที่ทุกคนรู้แต่ไม่ได้สังเกตกัน ไปกลัวแต่สงครามนะครับ ว่าโลกจะแตก สงครามจะเกิด พวกนี้นะครับ ภัยพวกนี้ผมว่านะ อีก 40 50 ปี 100 ปีสมมุตินะ ผมว่าไม่เหมือนเดิมแน่ๆ ถ้าเรายังทำเหมือนเดิมนะ มีการทำลายธรรมชาติแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งมีชีวิตก็จะไม่เหลือแล้วครับ นะครับ ไม่มีอะไรเหลือในเหมือนดาวหลายๆ ดวงที่ดับไปนะครับ หรือว่ามนุษย์มีมานานแล้ว ไปสร้าง ไปทำลายดาวทุกดวงหมดแล้ว เหลือดวงสุดท้ายนี่ครับ เหลือโลกดวงสุดท้าย นะครับ เห็นเขาอยากจะไปดู อยากจะไปอยู่อะไรนะฮะ ดาวอังคารนะครับ ไปหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร แต่ผมว่าไม่ต้องไปแล้วครับ สิ้นเปลืองครับ โลกใบนี้น่าอยู่เยอะ ถ้าเราทำดีๆ นะครับ สร้างป่าดีๆ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมดีๆ ไม่ว่าจะเป็นดิน ไม่ว่าจะเป็นอากาศ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับ ดูแลให้ดี ผมว่าสิ่งมีชีวิตก็สามารถอยู่ได้ยืนยาวนะครับ ถ้าเราสร้างป่าแบบนี้นะครับ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ เพราะเนี่ยครับ ผมว่าผมพิสูจน์ได้ประมาณนึงแล้วนะครับ เนี่ยจากดินที่ไม่ดีนะครับ เราพิสูจน์ได้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับป่าของเรา อากาศเอย น้ำเอยนะครับ ดินเอยนะครับ ดินนี่ดีชัดเจนเลยครับ ดีขึ้น เห็นชัดเจนเลยครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่ เป็นไงครับ นี่ ไม่ดียังไงครับ ดู ไม่ดีตรงไหน เอาปากกามาวง <laughs> เห็นก็พูดกันนะครับ ใบไม้นี่หล่นทุกปีนะครับ จะไม่ดียังไงนะครับ ยังไง อยากเข้ากล้อง อยากเสนอ ฟาโก้เอ้ย ไป ลูก พอ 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 โอ้ เล่นด้วยไม่ได้